ครั้งที่1นะครับ รอดอนนะครับดอนปืนนะครับ น้องเต้ยน้องนัทน้อง บางวีนเซฟนะครับน้องต้นนะครับแล้วก็ น้องขวัญนะครับ ฟุตบอลนี้ก็จะเป็นรุ่นไม่เกินอายุ18 ปีนะครับ เอาแล้วครับเกมเริ่มแล้วครับ กรรมการให้สัญญาณเป่านกหวีด โอ้โหออกไป
เกมเริ่มแล้วครับ
เกมเริ่มแล้วครับ
คู่มันอีกคู่หนึ่ง ระหว่างสีออคิดสุรศักดิ์มนตรีเสื้อเหลือง กับเขียวขาว อู่กำแพงเพชรเทอร์โบ วันนี้แจ็คจะฆ่ายักษ์ได้หรือไม่แต่สองทีมนี้ก็ชนะมาด้วยกันทั้งคู่ครับ น่าจะชิงที่หนึ่งที่สอง ว่าจะไปเจอใคร แต่ว่า คงจะเต็มสูบด้วยกันทั้งคู่นะครับ ทีมสีออคิดก็นำทีมมาโดยอาจารย์สกลเกี้ยงประเสริฐ แชมป์กีฬา7สี3สมัยครับเข้าชิง5สมัยได้แชมป์ แล้วก็ไปชิงแชมป์โลกเกเตเลตครับ ฟุตบอล5คนที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อ ปีที่แล้ว ต้นปีที่แล้วมั้ง ได้รองแชมป์โลกมานะครับ นักฟุตบอลรุ่นพี่ของพวกนี้ ก็ อู่กำแพงเพชรเทอร์โบ
ได้ไหม ไม่ได้ครับถือว่าเป็นฟรีคิก ค่อนข้างที่ ไม่ประมาทนะครับถือว่าเป็น
สกัดออกมาได้ครับตรงนี้ทางฝั่งทีม อู่กำแพงเพชรเทอร์โบหมายเลข11ยังไม่ใส่เบอร์มา โอ้ วชิระเวียงนนท์ครับ จิรวัฒน์เวียงนนท์ จิรวัฒน์เวียงนนท์หมายเลข11
ยกพานให้เขาเลยจ้าเขาเตะเข้าไปเลย
หมายค่าของทางฝั่งสุรศักดิ์มนตรีนิพัฒน์ ทาเหลืองออกขวา ไปที่จิรณัฐโสภานันท์
หลุดครับโอ้โหหลุดแล้วครับเขาโต้มาแล้วครับไปแล้วครับ
โอ้โหนี่ ไม่ได้
ไปครับ เกือบไปแล้วนะครับ ไม่ประมาทนะครับก็ ค่อนข้างที่จะสูสีนะครับ มา วางให้กับขวัญเปิดยาว และยังไงโอ้ได้ไหมได้ไหม ไม่ได้ครับโอ้โหออกหลังไปครับ นิดเดียวครับ โอ้โห โอ้ เป็นเปิดลูกยาวมาครับ
จิรวัฒน์เบียงนนท์
เก็บได้ไหมโฉบได้ครับน้องนัท
โดน สุรศักดิ์มนตรี ตี๋ออคิด
ยังไงครับ เก็บได้
สุรกรทองเพลงล็อกหลบเข้ากลางมา เปิดมาธีรพัฒน์ชานุวัฒน์ สุรกรออกไปแม่ตรงนี้
นะครับ
บอกวันนี้ขอเจอกับสุรศักดิ์แชมป์เจ็ดสีหน่อยเป็นไง ฟุตบอลเจ็ดสีเนี่ยแต่ละปีนี่มีทีมคัดเลือกกัน500กว่าโรงเรียนนะครับ แล้วสุรศักดิ์เป็นแชมป์3สมัยคิดดูแล้วกัน
โอ้ได้อยู่ครับได้โอ้ฟาวครับกรรมการเป่านกหวีดให้ฟาวเลยนะครับ
โอ้โห สุพรรณคำเนียนครับผู้ตัดสินฝั่งโน้น ฝั่งนี้ครับ ฝั่งโน้นครูเบล
ไปเป็นลูกตั้งเตะของ ตี๋ออคิดครับ
มีหมายเลข8
หมายเลข8
ธีรศักดิ์เผยพิมาย ยืนคู่กับ
ลูกสูตรยังไง
จิรณัฐโสภานันท์ ลูกเซตพีของสุรศักดิ์มนตรีหรือว่าตี๋ออคิด
ตั้งกำแพงนี้ครับก็
ดูดิว่า จะมีทีเด็ดยังไงบ้าง
โอ
โอ้ข้ามคานครับตรงนี้
้ยข้ามไปครับ
ธีรศักดิ์เผยพิมาย
โอ้เปิดลูกยาวครับ
เอาลูกนี้ธีรศักดิ์
ยังได้อยู่ครับเปิดวิมายครับยังได้อยู่ครับโอ้
เอาจิรวัฒน์เบียงนนท์
ได้แล้ว
ทีมมาขวามา
ได้แล้วครับแล้วไง
โอ้โหไม่ทันผู้สาประตูครับ พลาดอน
เล่นเร็วเลยครับ ไม่ถึงครับ ไม่ถึงครับโอ้โหเอาโฉกได้อยู่ครับ
สุรศักดิ์ เข้ามาบล็อกอยู่ไหมลูกนี้ หมายเลข3ของ สุรศักดิ์ครับ นักครินทร์ สุ่มเข้ามาถูกกำแพงเพชรเทอร์โบตัดบอลได้ ยิงไกลเลยครับ โอ้โหเกือบไปแม่ลูกนี้
นะครับ
โหยิงแจ็คทักทายยักษ์ไว้ก่อนนะครับ
ไม่ประมาทนะครับถือว่าเป็นคู่ที่แบบ ทิ้ง
โอ้โหลูกนี้พักมา ยกมา ลูกนี้ ทันไหม จิรวัฒน์เวียงนนท์
ถือว่า
ไม่ทันสุรศักดิ์เปิดโต้กลับมา
โอ้ย
ติดทางขวา ยิงไกลเข้ามา โอ้โหลูกนี้
เกือบไปครับ
ผู้สาวตูรับไปได้ครับพลาดอนบุญถนอม
ดุเดือดมากเลยครับ
พลาดอนลูกนี้ดึงหลบ จิ้มไป
โอ้โหไม่ได้ครับ
ทะลุออกขวามาเติมไม่ทันครับจิรวัฒน์เบียงนนท์
ว่า ออกข้างที่จะ
ยัง0-0อยู่ ถูกเข้าไป
ไม่ถึงครับ
ชลกรทองเพ็งจิ้มหนีออกมา
ถึงไหมไม่ถึงครับโอ้โหหลุดครับ
จิรวัฒน์เบียงนนท์ดึงหนี พลิกหนีกลับมาจิ้มขึ้นหลังมา
พยายามที่จะไล่ตัวหนึ่งครับ
ให้ไปที่กิติศักดิ์
โอ้โหไม่
พยัคฆเพศ กิติศักดิ์ โอ้โหลูกนี้เปิด
โอ้โห
โดนเข้าด้านหลังฟาวผู้ตัดสินสุพรรณคำนินเป่าให้
ฟาวครับ
ณัฐวัฒน์ เกตเปรมครับ โดนเข้าฟาว ธีรพัฒน์ชานุวัฒน์ แม่เขาเป็นโปรโมเตอร์จัดบอลด้วยครับธีรพัฒน์ชานุวัฒน์ จากประเทศออสเตรเลีย ธีรพัฒน์ชานุวัฒน์
ลูกยาวครับ
ปั่นซ้ายเข้าไปโอ้โหลูกนี้แม่เกือบได้ลุ้นเหมือนกัน โอ้โห
ไปครับ
แม่ ตอนนี้แฟนๆลุ้นระทึกเลยครับ
ก็ได้เปิดลูกยาวครับ แล้วไงติดครับ
ณัฐวัฒน์เกตเปรมหนุนเข้ามา
ได้ไหมได้ไหม
ลูกนี้
มาแล้วยังไงได้ไหม
ธีรศักดิ์เผยพี่ไม้จับบอลไม่ทันบอลออกไปครับลูกนี้
ออกหลังไปครับ
บอลเริ่มเล่นจะเขตประตูของทางฝั่งทีม อู่กำแพงเพชรเทอร์โบ
เปิดลูกยาว
แล้วเปิดไกลออกไปโอ้
แต่ให้กับจิรนัท
บอลหลุด มาถึง จิรณัฐโสภาอนันต์
โอ้โหไม่ถึงครับ ออกข้างไปครับ
บอลทุ่มของทางฝั่ง อู่กำแพงเพชรเทอร์โบ
ได้ครับ
ณัฐวัฒน์
โอ้ไม่ถึงครับแล้วไงแล้วไงได้ไหมได้ไหมไม่ได้ครับประตูประคุเข้า แล้วก็โยน
บอกรับให้หน่อย รับให้หน่อยบอกยังเหลือสองคู่ ลุงเมื่อกี้เนี่ย บอกยังอยู่สองคู่ บอลทุ่มของทางฝั่งทีม เอาณัฐวัฒน์เกตเปรมล็อกหนีจ่ายออกข้างให้ชลกรทองเพ็ง
ออกทางเราเล่นเร็วเลยครับ โอ้โหไม่ถึงครับ
ลุงที่ซื้อน้ำส้มมาเมื่อกี้นะ รับแล้วรับยังไม่จบบอลยังไม่จบ ยังอยู่สองคู่ เอาลูกนี้ สุรศักดิ์มนตรี ตามบอลหลุดออกไปครับบอลพุ่ม โอ้โหลูกนี้
บอกนะครับ
ติดบล็อก
นัดนะครับ
ออกไปด้านหลัง
หมายเลข
ลูกเตะมุมของอู่กำแพงเพชรเทอร์โบ
ไม่งั้นก็ เข้าทำประตูเลยนะครับ ถือว่าไม่ประมาทนะครับ คู่นี้
ครับ โอ้ฮาโบเล่แม่
โอ้โหได้อยู่ครับ
โดนขี่ออกมา
มาแล้วครับล่างมาแล้วครับ
ทางฝั่งทีมตี๋ออคิด
อย่าแต่ ไม่ถึงไหม
โอ้โหเฉียบขาดมากครับตรงนี้ ธีรศักดิ์ หมายเลขอะไรเอ่ย ธีรศักดิ์เผยพิมายหมายเลข8หรือเปล่า
ใช่ครับ
ธีรศักดิ์เผยพิมายเมื่อเช้ายิงไป 2
พี่ไม้ครับจังหวะแตะบอลแล้วก็ยิงเลยครับ ยอดครับเอาแล้วครับก็นำไปแล้ว1-0แล้วครับ
ขึ้นนำไปนะครับ
ไม่ประมาทนะครับอาศัยโต้ ไม่ประมาทนะ
แจ็คโดนยักษ์นำไปนะครับ1-0
ถือว่าค่อนข้างที่จะ
ธีรศักดิ์พลิกไปได้ไหมลูกนี้
โอ้โหได้อยู่ไหม
เปิดข้ามฟากมา
แต่ เอาแล้วยังไงไม่ได้ครับขัดจังหวะโต้
สุรกรทองเพ็ง
ได้อยู่ครับน้องนัทแต่ให้กับน้องเต้ยน้องเต้ยจ่ายให้กับ ขวัญ
ยังได้อยู่ครับทั้งฝั่งทีม
ให้ข้างไหม
อนุสรณ์พเริงลำ อนุสรณ์จ่ายข้ามฟากมา
ให้มาแล้วยังไงโอ้โห
ธีรศักดิ์เผยพิมายปั่น 2-0แล้วโหแก
2-0แล้วครับโอ้โห
ยิงแบบมีเป้าหมายชัดเจนเลยครับธีรศักดิ์เผยพิมาย
เผยพี่ไม้เบอร์8นะครับโอ้โหจ่าย 2 จังหวะแล้ว
2 ประตูแล้วครับ
เจาะเข้าประตูเลยครับถือว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนครับ ช่วยกันติดตาม ด้วยนะครับ
และผู้ตัดสินเป่าหมดครึ่ง
กรรมการเป่า เวลาครึ่งแรกครับผม
เวลาแรก ผลปรากฏว่าทีม ตี๋ออคิดหรือว่าสุรศักดิ์มนตรีนำอยู่2-0จากหมายเลข8ทั้ง2ประตูครับธีรศักดิ์เผยพิมาย พักสักครู่เดี๋ยวมาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ
น้องๆครับช่วย ติดตามชมนะครับ
ได้เรื่อง ตัวหลักนะเนอะ